ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนสับปะรดของคุณย่า ครับ หรือว่าแม่ตุงครับผมนี่ครับ วันนี้ก็ได้มา ตัด มักนัดครับ หรือว่าสับปะรด ออกขายครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นแปลง ขนาดแปลง ประมาณเกือบ2 ไร่ครับ นัดเริ่มสุกแล้วล่ะ ครับสับปะรดพันธุ์นี่เป็นพันธุ์ปัตตาเวียครับ อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ เป็นมันสับปะรดที่ว่าเลื่องชื่อความหวานฉ่ำครับ หวานฉ่ำ นี่ครับ มันก็ทยอยสุกไปอะครับ แต่ว่ามันก็ ยัง บ่สุกเยอะปานใดเขาก็ได้หา เลือกเอาแต่ ลูกสุกครับ ขายก่อน ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าตกต่ำครับผม แต่ว่าเราก็ต้องได้ขายครับ เดี๋ยวมัน เน่าครับ เน่าเลย สุกค้าสวนครับ นี่ครับก็เริ่มจะสุกแน่ละ แปลงนี้อยู่ที่บ้าน2 ไร่2 ไร่ เกือบถึง2 ไร่ครับ แต่มันกับ พอถึงบันไดเนี่ยครับเห็นไหมครับสุกเขาก็เลือกเอาแต่หมากสุกครับ สุกไปก่อนหมากที่ยังไม่สุกก็เก็บไว้ก่อนครับ นี่ครับ ลูกละกิโลกิโลกว่าครับนี้ครับ นี่ครับ อันนี้แปลงนี่ก็แปลงของผมครับ เอาจุกปลูก ครับปลูกจุกบอมมันนอนะครับ จุกคือว่านี่ครับ จุกเขาเรียกว่าจุกครับ ที่ว่า ไอ้คล้ายๆนอที่ว่ามันออกมาจากลูกมันครับ อยู่บนลูกเนี่ยของเขาเรียกว่าจุกครับ สามารถปลูกได้ครับ นี่ครับ ผมปลูกนี่ผมปลูกจุกทั้งหมดเลยครับ จุก นี่ครับ จุก อันนี้เป็นไส้นอปลูกครับ สับปะรดก็เริ่มทยอยสุกแล้วครับ เราก็เลือกเอาแต่หมากสุกครับหมากสุกไปก่อนทยอยมันเพราะว่ามันยังบ่สุก บ่พร้อมกันครับ แต่ว่ามันออกลูกพร้อมกันถือว่าโอเคแล้วครับ นี่มักนัด มีหลายจุกครับมักนัดนี่พันนี่แห่ครับ อาจจะเป็น ลูกดึงมีหลายจุกมีเป็น10จุกนะครับ ปกติสับปะรดมันก็มีแค่จุกเดียวครับนี่ครับเป็นนี่เขาเรียกว่าจุกเดียว แต่ว่านี่มัน คล้ายๆผิดปกติ ออกหลายจุกครับ คือยังค้นฝาแฝดแหละครับ แต่ว่านี่มันเป็นจุก ผิดไป จาก ที่มันเคยเป็นครับ แต่สามารถกินได้เพื่อนครับ กินได้เพื่อน นี่ครับ แปลงนี้ ให้คนงานมา ตัดมาแบก พื้นที่2 ไร่ครับ ก็อาจจะบ่ถึง2 ไร่ปานใดครับ อาจจะเป็นไร่ครึ่งนี่แหละครับ แปลงของคุณย่ามันมีหลายแปลงครับ แปลงนี้ก็ถือว่า อยู่สวนของเรา เนี่ยครับ ก็ ปลูกบ่พร้อมกันปลูกเขาพร้อมแปลงใดเขาก็ปลูกไปครับปลูกหมุนเวียนสับเวียนให้มันได้ขายได้ตลอดทั้งปีครับ แปลงนั่นก็เป็นแปลงเก่าแล้วนะครับ แปลงเก่าก็คือ เอานอซะก่อนนอคือว่าเอานอเอาไว้ถ้าปลูกก่อนแล้วเขาก็โละทิ่มแล้วก็ปลูกใหม่ครับ นะครับ มันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆแปลงห้าม บ่ต้องปลูกพร้อมกันครับ ว่าปลูกพร้อมกันถ้าราคาตกมันก็ ขีด ขาด ไปเลยครับขาดทุนไปเลย อันนี้ครับแปลงนี่เดือนนี้ราคาตกมันก็เหลืออยู่แปลงหนาอย่างเงี้ยครับแปลงนาเขาก็มีขายเนี่ยมันก็จะได้หมุนเวียนกันเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เพราะว่าป้องกันความเสี่ยงครับ บ่จำเป็นต้องปลูกพร้อมกัน มีอยู่10 แปลงกับปลูก ห่างกันแปลงละเดือนก็ได้ สองแปลงเดือนหนึ่งอีก2 แปลงอีกเดือนหนึ่งห่างกันนะสิครับห่างกัน2 เดือนก็ได้ บ่จำเป็นที่จะต้องปลูกกันทั้งหมด นี่ครับผม คนงานแบก สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียครับผู้ใดสนใจก็สามารถทักไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทร ลงไว้ให้ครับ สับปะรด ราคาบ่แพงครับ ขายส่งขายปลีก ครับนี่ครับลูกใหญ่ๆเลยครับ ลูกนี้ประมาณเกือบ2 โลแล้วเนี่ยครับ ต้องเอานี่ปกไว้นะครับ เพราะว่ากัน บ่ให้แสงแดดส่องถึงลูก เดี๋ยวมันจะเสียครับ ครับนี่ครับ นี่ให้นักเข่งปลูก บรรยากาศช่วงเช้าครับเช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ถือว่าอำเภอศรีเชียงใหม่นี่เป็นแหล่งปลูกสับปะรดอันดับหนึ่งของหนองคายเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าเป็นภาคอีสานก็เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามันเยอะเยอะซะเหลือเกินครับ ก่อนหน้านี้มันบ่ค่อยมีสวนยางเลยครับเนี่ยครับ นี่สวนยางของคุณแม่ของผมครับ แต่ก่อนปลูกแต่สับปะรดครับ มี20-30ไร่ก็ปลูกสับปะรด เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหันมาปลูก ไอ้ยางพาราไปแล้ว20กว่าไร่เนี่ยครับก็เหลือแปลงสับปะรดอีก ประมาณ30-40ไร่ครับก็ปลูกหมุนเวียนกันไปครับ ตะกี้นี่เป็นสวนสับปะรดทั้งหมดบ่มีสวนยางเลยครับ ตะกี้ไอ้10 ปีที่แล้วมีแต่สวนสับปะรด เดี๋ยวนี้เขาหันมาปลูกยางไปเกือบจะครึ่งแล้วครับ ตะกี้เป็นแหล่งผลิตสับปะรด พันธุ์ปัตตาเวียอำเภอศรีเชียงใหม่เลยครับก็ว่าได้ครับ เป็นแหล่งของหนองคายเลย สับปะรด เพราะมันมีโรงงานแปรรูปสับปะรด นิยมปลูกครับ นี่พวก ชาว พ่อค้าเขาก็มารับถึงพี่แล้วครับผม รับไปขาย ขายอยู่หน้าสวนอย่างเดียวครับ มันบ่ได้ขาย วางแผงขายครับ พ่อค้าเขาจะมารับเลยครับมื่อนี้เขาสั่งตันหาครับ ตัน500 โลครับ เขาก็ทยอย ตัดไปครับตัดตลอดทั้งปีครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็มีหลายแปลงครับมีประมาณ6-7แปลงอยู่ครับ แปลงละ2 ไร่3 ไร่แบบนี้ครับ หมุนเวียนกันไปครับ เบิ่งคุณแม่เบิ่งตัด <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอัปเดต สวนสับปะรดให้ชมกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ